สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะพี่ค่ะพบกันเช่นเคยกับน้องระพี EP ที่ 184 ค่ะ ประจำเย็นวันศุกร์ที่ 24 พฤษภาคมนะคะพี่ค่ะ 2567 ค่ะ เช่นเคยน้องระพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปนะคะพี่ขาเก่าๆสวยๆค่ะ มาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะพี่ขา เย็นนี้นะคะพี่ขา1ชุดนะคะพี่นะ40 รายการนะคะพี่ขาเปิดรายการละ200 บาททุกองค์ค่ะ1องค์200 บาทนะคะพี่ขา2องค์300 บาทนะคะพี่นะ1องค์2องค์น้องระพีก็ส่งนะคะพี่ขาชอบรายการไหนสนใจรายการไหนนะคะพี่นะฝากพี่ๆโทร ไม่ว่าจะเป็นโทรหรือทักไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะพี่ขาได้ที่เบอร์โทรนี้นะพี่นะ099นะคะพี่ขา0841561นะคะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนขอรูปภาพเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่เบอร์โทรนี้นะคะพี่นะ099ค่ะ0841561นะคะพี่ๆนะโอเคนะคะพี่ๆขาก่อนรับชมคลิปนะคะพี่ขาฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะคะพี่ขาเพื่อที่จะไม่พลาดพระเครื่องพระบ้านทั่วไปจากน้องระพีค่ะ1วันมา2รอบนะคะพี่ขารอบเช้ารอบเย็นนะพี่นะ รอบเช้าเริ่มต้นลงคลิป9โมงเช้านะคะพี่ขารอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป5โมงเย็นนะคะพี่นะฝากพี่ๆติดตามน้องระพีไว้ด้วยนะคะพี่ขา เป็นรายการที่1นะคะพี่ขาเป็นพระกิ่งนะคะพี่ขาด้านหลังเขียนว่าบรมไตรนะคะพี่ขา พระกิ่งนะคะพี่ขาเก่าสวยนะคะเปิดอยู่ที่200 บาทนะคะพี่ขา1องค์200 บาทนะคะพี่ขา2องค์300 บาทนะคะพี่ขารายการที่1เป็นพระกิ่งนะคะพี่ขา รายการที่2นะคะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงพ่อโตวัดบางพีใหญ่นะคะพี่ขา เหรียญหลวงพ่อโตวัดบางพีใหญ่รุ่น1นะคะพี่ขาออกวัดบางกระพร้อมนะคะพี่นะ เก่าสวยนะคะพี่ขา2518นะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อโตนะคะพี่ขา เก่าสวยเลยนะคะพี่นะด้านหลังค่ะราบผลภูนทวีนะคะพี่ขาเก่าสวยเปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นนะคะพี่ขาสำหรับรายการที่2เหรียญหลวงพ่อโตนะคะพี่ขา รายการที่3นะคะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงพ่อขาวนะคะพี่ขา เหรียญหลวงพ่อขาววัดบ้านซ่านนะคะพี่ขาปี07นะคะ เก่าสวยนะคะพี่ขา ด้านหลังนะคะ อักขระลายันหลวงพ่อขาววัดบ้านซ่านปี 2507 นะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะเปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา เก่าสวยเปิด200 บาท2องค์เปิด300 บาทนะคะพี่ขา รายการที่4เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ขา เหรียญหลวงพ่อโสธรปี 2490 นะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะพี่นะ 2490 ค่ะ เก่าสวยเปิด200บาทค่ะ2องค์300บาทนะคะพี่ขาสำหรับรายการที่4นะคะพี่นะเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ขา รายการที่5เป็นเหรียญหลวงพ่อทรัพย์หลวงพ่อศิลป์นะคะพี่ขา ด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อทรัพย์นะพี่นะ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อศิลป์นะคะพี่ขา เหรียญหลวงพ่อทรัพย์หลวงพ่อศิลป์นะคะพี่ขาเก่าสวยนะเปิดอยู่ที่200บาทเท่านั้นนะคะพี่ขา รายการที่6เป็นเหรียญหลวงพ่อภูนะคะพี่ขาพ่อภูวัดท่าล่อนะพี่นะ ด้านล่างเขียนว่ารุ่นพิเศษนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อภูนะคะ เก่าสวยนะคะพี่ขาเปิดที่200บาทเท่านั้นนะคะพี่ขาเก่าสวยเปิดที่200บาท2องค์เปิดที่300บาทนะคะพี่ขาสำหรับรายการที่6เหรียญหลวงพ่อภูวัดท่าล่อนะคะพี่ขา รายการที่7เป็นพระวัดพับนะคะพี่ขาเก่าสวยนะพี่นะ พระวัดพับนะคะพี่ขาเก่าสวยเลยค่ะ เปิดอยู่ที่200บาทเท่านั้นนะคะพี่ขา2องค์เปิดที่300บาทนะคะพี่ๆนะรายการที่7นะคะพี่ขา รายการที่8จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่ขา ท้าวเวสสุวรรณเป็นเนื้อทองผสมนะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะพี่นะเก่าสวยเปิดอยู่ที่200บาทค่ะ2องค์เปิดที่300บาทนะคะพี่ขาสำหรับรายการที่8นะคะพี่นะ ท้าวเวสสุวรรณเนื้อทองผสมนะคะพี่ขา รายการที่9นะคะพี่ขา9จะเป็นปกหลวงพ่อหลวงปู่กาหลงนะคะพี่ขาเป็นปกนะคะขออนุญาตนะคะ ปกหลวงปู่กาหลงนะคะพี่ขาเก่าสวยค่ะ ปกหลวงปู่กาหลงรุ่นแรกนะคะพี่ขา วัดเขาแหลมนะคะพี่นะเก่าสวยนะคะพี่ขา ปกหลวงปู่กาหลงเปิดอยู่ที่200บาทเท่านั้นค่ะ2องค์300บาทนะคะพี่ขารายการที่10เป็นพระปิดตาเนื้อผงเก่านะพี่นะ เนื้อหาเก่าๆนะคะพี่ขาเก่าสวยเปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นนะคะพี่ขา2องค์เปิดที่300 บาทนะคะสำหรับรายการที่10นะคะพี่ขา11เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานนะคะพี่ขาเป็นพิมพ์ขี่นกนะพี่นะ พระเนื้อดินหลวงพ่อปานเป็นพิมพ์ขี่นกนะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะเปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นนะคะพี่ขา2องค์เปิดที่300 บาทนะคะสำหรับรายการที่11นะคะพี่ขา12ค่ะพี่ขาเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานนะคะพี่ขาเป็นพิมพ์ขี่ไก่นะคะ เก่าสวยนะคะพี่ขาเปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นนะคะพี่ขา2องค์เปิดที่300 บาทนะคะสำหรับรายการที่12นะคะพี่ขา13เป็นนางพญานะคะพี่ขานางพญาเก่านะคะอยู่ในเลี่ยมนะคะพี่ขา นางพญาเก่าพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ เก่าสวยนะคะพี่ขาเปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นนะคะพี่ขา2องค์เปิดที่300 บาทนะคะ14เป็นนางพญานะคะพี่ขา นางพญาเก่านะคะพี่นะเก่าสวยค่ะ เก่าสวยเปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นนะคะพี่ขานางพญาองค์ที่14นะคะ15เป็นพระผงสุพรรณเก่าค่ะพี่ขา พระผงสุพรรณนะคะพี่นะเก่าสวยนะคะพี่ขา เปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นค่ะ2องค์เปิดที่300 บาทนะคะพี่ขา รายการที่16ค่ะพี่ขา เป็น เหรียญนะคะพี่ขาเหรียญครูบากฤษณะนะคะพี่ขามาพร้อมกล่องนะคะพี่นะ รุ่นเทพประทานพรนะคะพี่ขา เหรียญครูบากฤษณะรุ่นเทพประทานพรนะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะพี่ขาได้มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะพี่นะเปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่17เป็นเหรียญพญาสุรินทร์ภักดีนะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะพี่ขา เหรียญพระยาสุรินทร์ภักดีนะคะพี่ขาเปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นนะคะพี่ขา1องค์200 บาท2องค์300 บาทนะคะพี่ขา รายการที่18ค่ะพี่ขาเป็น สมเด็จนะคะพี่ขา เป็นสมเด็จเก่าด้านหลังจะเป็น ฝังข้าวสารหินนะพี่นะ สมเด็จเก่านะคะพี่ขาด้านหลังเป็นฝังข้าวสารหินนะคะเนื้อจะเป็นออกสีดำนะคะพี่ขาเปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นนะคะ19นะคะพี่ขาจะเป็นสมเด็จคะแนนหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะคะพี่ขา สมเด็จคะแนนนะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะเปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นค่ะ2องค์เปิดที่300 บาทรายการที่19นะคะพี่ขาสมเด็จคะแนนหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะคะพี่ขา20จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจันนะคะพี่ขาพ่อจันวัดศรีเทพนะคะพี่นะ เก่าสวยค่ะเปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นนะคะพี่ขา2องค์เปิดที่300 บาทนะคะพี่ๆนะ รายการที่21เป็นพระลีลานะคะพี่ขา พระลีลาเม็ดขนุนเก่านะคะพี่ขาพร้อมเลี่ยมพลาสติกนะคะ เก่าสวยนะคะพี่ขาเปิดที่200 บาทเท่านั้นนะคะพี่นะเก่าสวยเปิด200 บาทนะคะ2องค์เปิดที่300 บาทนะคะพี่ขา22เป็นพระสันหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะพระสันหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขาเปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นนะคะ1องค์200 บาท2องค์300 บาทค่ะชอบรายการไหนนะคะพี่นะสนใจรายการไหนโทรทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่ๆค่ะ รายการที่23นะคะพี่ขา23จะเป็นเศียรพ่อแก่หลวงปู่นองนะคะพี่ขา มีจานนะคะพี่ขาเหรียญพ่อแก่ เศียรพ่อแก่หลวงปู่นองนะคะพี่ขามีจานนะคะ เก่าสวยนะคะพี่ขาเปิดที่200 บาทเท่านั้นนะคะพี่ขา2องค์เปิดที่300 บาทนะคะ รายการที่24เป็นพระลีลาเนื้อดินนะคะพี่ขา พร้อมเลี่ยมเก่านะพี่นะ พระลีลาเนื้อดินพร้อมเลี่ยมเก่าค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ขาเปิดที่200บาทเท่านั้นนะคะพี่ขา2องค์เปิดที่300บาทนะคะ25นะคะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขา เนื้อหาเก่าๆนะคะพี่นะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะเปิดอยู่ที่200บาทเท่านั้นนะคะพี่ขาเก่าสวยเปิดที่200บาทนะคะ26เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาอีก1องค์นะพี่นะ เก่าสวยค่ะ เก่าสวยเปิดที่200บาทเท่านั้นนะคะพี่ขา2องค์เปิดที่300บาทค่ะ รายการที่26นะคะพี่ขา27นะคะพี่ขาเป็นเหรียญร5นะคะพี่ขา เป็นเหรียญร5หลังช้าง3เสียนนะคะพี่ขาเก่าสวยนะคะเปิดอยู่ที่200บาทเท่านั้นนะคะพี่ขารับ2องค์เปิดที่300บาทนะคะพี่ขา28นะคะพี่ขาเป็นปกเจ้าคุณนอเนื้อผงนะคะพี่ขา เป็นปกเจ้าคุณนอเนื้อผงนะคะพี่นะเก่าสวยนะคะพี่ขา เปิดอยู่ที่200บาทเท่านั้นนะคะพี่ขารับ2องค์เปิดที่300บาทนะคะ รายการที่28ปกเจ้าคุณนอเนื้อผงค่ะ29เป็นนางกวักหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขา เก่าๆนะคะพี่นะเก่าๆเลยค่ะเนื้อหาเก่าๆนะคะพี่ขาเก่าสวยค่ะ นางกวักหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขาเปิดอยู่ที่200บาทเท่านั้นค่ะ30เป็นพระรอดเนื้อดินนะคะพี่ขาอยู่ในเลี่ยมนะพี่นะ พระรอดเนื้อดินนะคะพี่ขาได้มาในเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะพี่ขาเก่าสวยเลยค่ะ เปิดที่200บาทนะคะพี่ขารับ2องค์เปิดที่300บาทนะคะ31ค่ะพี่ขาเป็นพระปิดตาเนื้อผงเก่านะคะพี่ขาเก่าๆค่ะ เก่าสวยเปิดอยู่ที่200บาทค่ะรับ2องค์เปิดที่300บาทนะคะ32เป็นพระปิดตาหลังแบบนะคะพี่ขาเก่าสวยค่ะ เนื้อหาเก่าๆนะคะพี่นะเก่าสวยเลยค่ะพี่ขาพระปิดตาหลังแบบรายการที่32นะพี่นะ เปิดอยู่ที่200บาทเท่านั้นนะคะพี่ขา33เป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะพี่ขา มีเป็นแตกลายงานะคะพี่ขาเก่าๆค่ะ สมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะพี่นะเก่าสวยค่ะ เปิดอยู่ที่200บาทเท่านั้นนะคะพี่ขา34เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่ขาเก่าๆนะคะ เก่าสวยค่ะเปิดที่200บาทนะคะพี่ขารับ2องค์เปิดที่300บาทนะคะพี่นะ สมเด็จเก่ารายการที่34นะคะ35เป็นสมเด็จเก่าอีก1องค์นะคะพี่ขา36นะคะพี่ขาจะเป็นสมเด็จสำนักปู่สวรรค์นะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะพี่ขาเก่าสวยนะคะ37จะเป็นขุนแผนวัดดอนพุทรานะคะพี่ขา ด้านหลังนะคะพี่ขา วัดดอนพุทรานะคะพี่ขา39นะคะพี่ขาจะเป็นพระลีลา ขอโทษค่ะพี่37ค่ะ38นะคะพี่ขาขุนแผนเนื้อดินเผานะคะพี่ขา เป็นขุนแผนเนื้อดินเผานะพี่นะ เก่าสวยนะคะพี่ขา เปิดอยู่ที่200บาทค่ะ39พระลีลาหลวงพ่อเต๋นะคะพี่ขา40นะคะพี่ขา เหรียญนะคะพี่ขาเหรียญวัดธรรมาภิตารามนะคะพี่ขาบางซื่อนะพี่นะ มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะคะพี่ขาเก่าๆนะคะพ.ศ. 2512นะคะพี่ขาเก่าสวยนะคะเปิดที่200บาทค่ะ รับ2องค์เปิดที่300บาทนะคะพี่ขาน้องระพีนะคะพี่ขา ลงครบทุก40รายการแล้วนะ พี่ๆชอบรายการไหนนะคะพี่ขาสนใจรายการไหนโทรทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่ขา099นะคะพี่ขา0841561ค่ะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนขอรูปภาพเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่เบอร์โทรนี้นะคะพี่นะ099นะคะพี่ขา0841561นะคะพี่ๆนะ โอเคนะคะพี่ๆขาสำหรับวันนี้น้องระพีพูดผิดทำผิดประการใดกับขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะพี่นะสวัสดีค่ะ